สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน Hi วันนี้มาไลฟ์รอ อุ้ยเขาปิดไฟ เขาปิดไฟ เขาปิดไฟแล้ว นะครับเดี๋ยวออกไปไลฟ์ข้างนอกก่อน วันนี้อยู่คอร์ตแบดนะครับผม แต่เขาปิดไฟหนีแล้ว นะครับทุกคน วันนี้ผมอยู่ที่คอร์ตแบดนะครับนี่ให้ดู นี่มาตีแบด เดี๋ยวไปไลฟ์ข้างนอกแล้วเมื่อกี้เขาปิดไฟหนี นี่ครับ โดนปิดไฟไล่ ตรงนี้น่าจะได้นะ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน กินข้าวกันยัง ไหนตรงไหนมุมได้นี่มุมได้ ครับ Hello everyone. Hi in the fan. Hello Vietnam fan. อ๋อซีรีส์ on นะครับผม วันนี้ใครอยากดูคุณกมลกับคุณพิมพ์บ้างครับอ้าว
ฮัลโหล
รุทสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณคิม
สวัสดีครับ วันนี้คุณเห็นสิวผมไหมเนี่ย คุณสิว
<laughs> เม็ดใหญ่เลยแล้วพี่
ใหญ่เลย
นะ แป๊บนึง รอหาฟิลเตอร์
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีบ้านแฟนคลับของต้นนะครับผม คุณพิมพ์วันนี้ชกกี่หมัดดีครับวันนี้ผมให้ไปเลยหมัด I love you
ไม่คือ
<laughs> ได้ไหม
พี่ไปเล่นบาสมาไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วก็เล่นแบดด้วย ฟิตปะ
เล่นบาสเสร็จแล้วไปต่อแบด
ใช่
<laughs>
วันนี้แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบอ้วนขึ้นนิดนึงก็เลยแบบอยากออกกำลังกาย
อ๋อ คืองงมากเลยอะ ขนาดนั้น
ขนาดนั้นเลย
พี่ไม่ปวดขาเอาจริงๆผมเล่นแค่บาสก็คงจะปวดขาตายแล้ว
วันนี้มัน feel แบบว่า cardio เบาๆ
ไม่เบานะ ผมเห็นพี่ไปเล่นแต่5
จริงๆคอร์ตปิดห้า
โมง <laughs> 5 โมงถึง 4 ทุ่ม
คอร์ตปิด5 ทุ่มนี่
แถวไหน
ตีแบดแถวปิ่นเกล้าเนี่ยแถวเขาเรียกอะไรนะสมพงษ์
อ๋อใกล้
เอ้ยไม่ใช่สมพงษ์แถวราชพฤกษ์เอ้ย เออแถวราชพฤกษ์ใกล้
ๆแต่คอร์ดแบดดูดีนะ
ๆเอาแบบดูดีสวย
ใช่ปะ
คอร์ดใหม่อะคอร์ดใหม่
ปกติคอร์ดแถวผมมันไม่ค่อยสวยอะไร
เออเอ้ยแต่ที่นู้นก็ดี อันนี้ นี่มีใครบ้างครับสวัสดีครับ พี่ยูสวัสดีครับ
ครับพี่ยูมาด้วยเหรอสวัสดีครับ
ได้ ไหนพี่ยุ่นไม่มา
นี่บอกว่ากิมเฮงดื้อกับพี่ทันบ้างเปล่า กิมเฮงเอาจริงอะ
ดื้อไหม
กิมไม่กิมเฮงเป็นแมวที่แบบไม่ร้องอะไรเลยอะพี่
สวัสดีครับ
เอ้าขับรถอยู่เหรอ สวัสดีครับไลฟ์ได้ไหมไลฟ์ได้ไหม
<laughs>
มองทางด้วยนะ
ได้แล้ว
มองทางด้วยนะ
จอดก่อนจอดก่อนกุมารรถชนจอดก่อนจอดก่อน
<laughs>
เออตีได้หิน
เหลือเหลือเหลือ
ไปต่อไปต่อว่ายน้ำไป
ชอบตื่นกลางคืน นอนนอนเช้าตื่นกลางคืน อืม
ไม่ไหวตอนนั้น
ได้
วันนี้พี่ต้นยังไงครับกับซีรีส์
วันนี้อะครับ ต้องให้ทุกคนไปดูครับบอกเลยว่า
EP นี้อ่ะมี spoil สักนิดไหมวันนี้แบบว่าโทนจะเป็นอะไรยังไง
EP นี้มัน spoil คือ EP นี้เหินเวหา คุณ
<laughs> ใช่หา
เขิน
ลัดฟ้าไปกับคุณ
เฮ้ยมันเกี่ยวกับอะไรหรือเปล่า
มันเกี่ยวกับ
ยังไงครับ
การต่อสู้บน น่านฟ้า
อ่า
ไม่ใช่ละ
เอาแล้ว อันนี้ spoil
โอ้ยเล่าเหตุการณ์ดีกว่าเล่าเหตุการณ์ที่โทรศัพท์ดีกว่าที่ต้นไปออกรายการมาที่โทรศัพท์อ่ะ
On the other side ยังไง
อ๋อที่ผม
ไหนมันยังไง มันเกิดอะไรขึ้น
ยังไงครับ
เออมันเกิดอะไรขึ้น
คุณต้น
โทรศัพท์เลยนะ
ไอรายการที่ไปโทรศัพท์มาไง
ที่ผมไม่รับอ่ะ
อ๋อ
เออเกิดอะไรขึ้นทำไมทันไม่รับ
อ๋อ ก็คือ เราไปรายการรายการหนึ่งมานะครับ ชื่อรายการ รับ โทรศัพท์ เฮ้ย จำชื่อรายการเขาไม่ได้ แต่เป็น เดี๋ยวผมแชร์ก็ได้ผมแชร์ให้มันจะเป็นรายการที่เหมือนกับว่าผมต้องโทรศัพท์หาทันแล้วเหมือนกับว่าต้อง
นั่นนี่คืองงมากคือผมฟิตเนสอยู่ไง แล้วตอนแบบว่าตอนผมฟิตเนสอ่ะผมจะแบบไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์เพราะว่า พอจับโทรศัพท์แล้วมันแบบใช้เวลาเยอะไง
เพราะว่ากล้ามมันแบบว่าติดใช่ไหมแบบ
เอ้ย
ใช่กลัวกลัวแบบว่าจะบีบโทรศัพท์พังอะไรอย่างเงี้ยพี่ผมก็เลยแบบว่า
เกี่ยววะ
อ๋อกลัวจะบีบโทรศัพท์พัง
ไม่จับโทรศัพท์ ใช่กลัวมันหักครึ่งอ่ะผมก็เลยแบบ ไม่เอาไม่
ขอท่ารับโทร
ก็เลยไม่เล่นโทรศัพท์ดีกว่า
ต้นขอ
ถ้ารับ
ถ้า
ท่า
โทรศัพท์ก็
ถ้ารับโทรศัพท์แบบไอ้เหี้ยติดโอ้ยขอโทษ
ฮัลโหล
เป็น number one
ตาม ต่อไปใช่ไหม
please please
Trend number one #kiss thank you
ไหนพี่ยุ่นน่ะไม่เห็นพี่ยุ่นเลยพี่ยุ่นยังไม่มาเลยเขาบอกว่า
ขึ้นมาเปล่า
ขึ้นมาปะ
ให้ชวนพี่ยุ่น
ขอโอวาทพี่ยุ่นก่อน โอวาท
มันต้องชวนยังไงอ่ะ อ๋อมันแท็กไปได้นี่ใช่ปะ เราลองดูหน่อยดีกว่า เผื่อเขาจะเข้ามา
คุณกระเตงมัวเข้ามาด้วยอ่ะกระเตงมัวอยู่ไหนอ่ะ
สวัสดีครับพี่กระเตง
พี่กระเตงอยู่ไหนอ่ะ
เอาสิพี่ยุ่นมาป่ะพี่ยุ่นขึ้นมาไหมทุกคน ทุกคนแท็กพี่ยุ่นแล้ว
เห็นไหม นี่เราเพิ่งแท็กพี่ยุ่นไป
น่าจะ
ทุกคน
กำลังมา
แต่ว่าเขาอาจจะไม่ว่างก็ได้
อืม
เพราะว่าเขากำลัง รอดู EP 8
นี่
โอ้ยพี่กันมาน้องกุมารแนะนำ
พี่การสวัสดีครับพี่การมาไหมครับ
เขาบอกว่าน้องต้นแนะนำซีรีส์เป็นภาษาอังกฤษหน่อย
เขาบอกกุมารเปล่า
ต้น กูบอกว่าอ่านว่าต้นน้องต้นไม่ใช่น้องกุมารอ่านผิดแล้ว
เขาบอกกุมารไงบอกกุมารต้อง
เนี่ยตอ
อ่านผิดแล้ว
บอก
ตอ
ต้น
ตอไม่โทนอกุมาร
เอออ่านผิด อุ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า เอ้า
ใคร
อยู่ดีๆก็เข้ามา
มันมืดเหลือเกิน มันมืดเหลือเกิน
รถเหรอ
เข้าได้ด้วยเหรอวิธีนี้ผมเพิ่งรู้ แท็กไป
นี่คือแบบว่านอนรอดูนอนรอดูแล้วเนี่ย
เรื่อง ไลฟ์อยู่พี่เล็กก่อนนะ
เออนอน อันนี้นอนจริง
อ๋ออันนี้ผมแป๊บนึงพี่
นอนนอนจริง นอนจริง
เล่นไง
ใคร
แต่
ใครก็ได้ครับ
แล้วพี่ทำอะไรอยู่มืดขนาดนี้
เปิดแฟลชให้หน่อย
กำลังนอนอยู่ กำลังนอนอยู่
กำลังนอนอยู่โอ้ยไม่น่าไปปลุกเลย
แล้วผมจะเปิด ไม่รอนอนรอดู EP 8อยู่รอดู EP 8
ไม่ผม ปลุกคุณเออ
อืมแล้ว EP 8มีอะไรเนี่ยพี่ยุ่น spoil สิต้นเขา spoil ไปแล้วตาใช่ป่ะ
พี่ขอหนึ่ง keyword หนึ่ง keyword
เออ
ใช่
เปิด
ผมก็ไม่รู้ครับ
<laughs>
หยอกหยอก
เอ้า
ก็น่าจะเป็นตอนที่เหมือนแบบต้นเขาไป คิมไป แก้แค้นไอ้ดนัยอะไรเงี้ย
เปิดก่อน เปิดนะ
ใช่ไปเปิดก่อนเลยทั้งที่ผมก็ไม่กล้าด้วยผมก็ไม่กล้าด้วย
เปิดก่อนเลย
ผมไม่กล้า
เขาบอกว่า เงียบ
อย่าเพิ่งทำพอแล้วแค่นี้พอแล้ว
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวไปเจอกันในซีรีส์เนี่ย
อย่าแซวน้อง
อีกแค่ไม่กี่นาทีเอง
ใช่ พี่ยุ่นฝากเขาหน่อยขอเทรนทวิตเตอร์อันดับหนึ่งวันแล้วเดี๋ยวพี่ยุ่นจะทำอะไรถ้าได้อันดับหนึ่ง
ใช่ ครั้งที่แล้วเต้นเต้นไปใช่ไหมครั้งนี้ก็ที่หนึ่งหนึ่งในสามไหมอ่า
ใช่
ทำอะไรถ้าทำอะไรทำถ้าได้นี่คือทำอะไรพี่ยุ่น
เออ
ทำอะไรดีอ่ะ
เตรียม cap นะครับเตรียม cap นะครับทุกคน
ถ้าได้
ทุกคนทุกคนแคปวิดีโอไว้นะครับทุกคน
ถ้าได้ ไปทำคอนเทนต์กับพี่ยุ่นทำด้วยกันปะ
เออ
ทำคอนเทนต์กัน
ใช่ <laughs> ทำคอนเทนต์อะไรดี
แต่ยังไม่รู้ทำอะไร ให้แฟนคลับ request แล้วกัน
อืม
เออ
อืม
ใช่อะไรอะไรก็ได้ขอให้
เว้ย
อะไรก็ได้
request อย่างหนึ่งอะไรก็ได้ เต็มหน้าเลย
มาพี่อีก3 นาทีเราไปเจอกันในทวิตเตอร์ไหม
ไปเตรียมตัวกัน ได้ได้
ได้
ไปปั่นแท็กกัน
ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป
ไปปั่นแท็กกัน
ได้พี่เจอกันขอบคุณพี่วันนี้เข้ามาครับวันนี้ไว้เจอ
เจอกันในทวิตเตอร์นะทุกคน อัน
ครับ
ครับผมครับผม
กันครับ
ให้นายให้บอสผมฝากแฮชแท็กหน่อยไว้พี่ยื่น
อ๋อก็แฮชแท็กไลน์นางนะ EP 8นะครับก็ช่วยกันปั่นด้วย1 ใน 3ก็ถ้าติดก็ request มาเลยได้ครับว่าอยากให้ทำอะไร
Let's
1 ถึง 3
อย่างเดียวนะครับอย่างเดียวนะครับอย่าลืมอะไรอย่าง
go อย่างเดียว
อย่างเดียว
นี้ก็ทำไม่ได้นะ
เน้นว่าอย่างเดียวเหรอ
อย่างเดียวก็ไม่พอแล้ว
โอเคครับ
โอเคครับ
เจอกันครับทุกคน
เจอกันทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทวิตเตอร์
กลับไปดีครับกุ
Thank you for listening to us. Bye. 안녕.
บ๊ายบาย
ไป